การประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่
มาแล้ว
เท่าไหร่เนี่ยใน <laughs>
95 คุณโอ
95 คือมันจัดมายาวนานมากผมขออภัยนะก็คือเอาเป็นว่าประจำปีก็แล้วกันณเวลานี้ real time เลยนะฮะก็คือตามเวลาท้องถิ่นก็คือประมาณ 3 ทุ่มนะครับตอนนี้ทยอยกันประกาศนะครับแต่ว่างานนี้ก็มีเหล่าดาราศิลปินมากมายมาร่วมเดินพรมแดงนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเอมมาสโตนไลออนกอสลิงนะหรือว่าจะเป็นนักแสดงคู่รักฮอลลีวูดมากมายรวมถึงผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์อย่างคุณพอล
อืม สวยมาก
เจียแมตตี้นะครับโจดีฟอสเตอร์แล้วก็บิลลี่ไอลิชด้วยนะครับปีนี้ตัวเต็งตัวเก่งคาดว่าออปเพนไฮเมอร์
เนาะน่าจะได้รับรางวัลไป
เขาเข้าชิงเยอะสุดป่ะ 13 สาขารางวัลน่ะ
ใช่ค่ะ
นะก็เดี๋ยวรอติดตามนะฮะคือพิธีกรปีนี้ก็คือคุณจิมมี่คิมเมลนะฮะกลับมาเป็นพิธีกรครั้งที่ 4 แล้วด้วยหลังจากเปิดเวทีเนี่ยการประกาศผลก็เริ่มโดยคุณจอยแรนดอฟดาวายนะครับที่สามารถคว้ารางวัลออสการ์นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากบทบาทแมรี่แลมหัวหน้าแม่ครัวของโรงเรียนที่เพิ่งสูญเสียลูกชายคนเดียวของเธอไปในสงครามเวียดนามกับภาพยนตร์เรื่อง
ว้าว
Holdover เธอก็บอกว่ามีน้ำตาเหมือนกันนะสำหรับการขึ้นรับอันนี้คือเป็นภาพแบบที่เพิ่งจะแบบ เอามาเลย
อืมมัน real time มากอ่ะ
เพราะว่า บรรยากาศมันคือตรงกับเช้านี้ของเราจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเธอก็เล่าว่าตัวเธอนั้นเริ่มจากการเป็นนักร้องได้ยังไงจนกระทั่งแม่ของเธอชักชวนให้ไปแผนกละครก็สัญญาว่าแบบจะมีบางอย่างให้เธออะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของเธอ
อืม